อ๋อ 14 15เริ่มที่จะซื้อขายพระแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เริ่มศึกษาเริ่มเปรียบเทียบเริ่มนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนประมาณ14ก็คือ
14 15ก็จะมีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพระเต็มไปหมดตอนนั้นยังไม่มีกล่องไม่มีอะไรใส่
ซื้อขายเลย อ่า ครับ
<coughs> แล้วก็จะไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆต่างวัย
อืม
นะฮะอย่างเช่นที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็จะมีเซียนประจำตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับแล้วเราก็ไปหาก็โดนต้มเยอะแยะเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กก็คือ
ครับ เออ
หยิบพระแท้ไปแลกพระปลอมอะไรบ้าง
ครับ
เกิดภูมิคุ้มกัน
อืม
ครับว่าอันเนี้ยแท้นะมันควรที่จะมีราคาเท่านี้ในสมัยนั้นนะผมเคยขายพระที่แพงที่สุดในชีวิตตอนนั้นเลยเนี่ยก็คือพระกรุเมืองไพร
ครับ
เป็นพระกรุประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
เริ่มต้น ตอนแรกอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ร้อยเอ็ดช่วงอายุเท่าไหร่
แล้วก็ ย้ายมาอยู่กับคุณแม่เนี่ยช่วงประมาณ10 11